สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ช่อง
หาอะไรทำดี
แต่วันนี้เรามาแปลกนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเศร้าเศร้า คือวันนี้เรามาแปลกนะครับ วันนี้คือ
ขาดหัวทะลุ แล้ว
<laughs> คือวันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณโมเรามาเล่นเกมอะไรครับ
เราจะมาเล่นเกม Granny House ครับ
โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง
แล้วก็
ไปเลยดีกว่า
ครับ เริ่มเลย
เป็น
ถ้าเล่นแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เล่นเพิ่งเล่นใหม่
อ่ะ
ที่นี่ที่ไหนกันอะ
ที่นี่ที่ไหนอะ
เจอแต่ยังตุรชี
โอ้โห
เลียด
โอ้
ฉันอยู่นี่นะ เอา
แปะโอ้ยซับอย่างเร็ว
แปล
แล้ว
อยากกลับบ้าน
ซับเร็วเกิน
โอเค
โอ้ซับเร็วเกินไปเลย
หาทางออก
หาทางออก โอ้โอ้โอ้ปาหินผิด อุ้ยอุ้ยอย่างแรง
อุ้ย
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง เยอะเยอะ ปาโดนกำแพงแล้วเด้งเด้งเด้งไปโดนแกนดี้เอ้ยโมโมถอยก่อนวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี กระโดดหนีกระโดดหนีกระโดดกระโดดกระโดดหนีอ่ะ
นี่
กระโดดหนี ต้ม เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเอ้ยกระโดดหนีกระโดดหนี
โดนแล้วนะ
เฮ้ยกระโดดหนีอะถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆให้กระโดด ปาตีไม่โดน
โอ้โห
อย่างนี้มัน
เล่นนี่ ดูแปลกมากเพราะว่าเพิ่งเล่น
ต้ม
ครั้งแรก โอ้โห
อุ้ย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 
ตาย
อุ้ยอุ้ย
กันใหม่กันไหม
โอเคพยายามห้ามตายนะ
โอเคโอ้ดูนั่นสิทางไป
เฮ้ย เอ้ยเจ็บโอ้โหเจ็บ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 
ต้องเดินได้แบบนินจาผีเพราะว่าเพิ่งเริ่มแปลเหมือนกัน
โอเค อ่ะไปโอ้ยไปเร็วจังอะ ตุ้ม ตุ้มเฮ้ยหลังอะ เกือบเกือบเอ้ยเอ้ยมาดิครับมาดิครับเอ้ยมา เอ้ยมาดีมาดี โอ้โอ้โอ้ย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 อุ้ยเจ็บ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 เฮ้ยโมโม ระวัง อ่ะ อ่ะ โอ้โห อย่างเยอะอะ
เดี๋ยวก่อนมาที่ก่อน
โอ้ยหนึ่งหนึ่ง
ฮิว นี่
เฮ้ยหนีหนีหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยอยู่แค่นี้พอโอ้ โหยากจริง
ก็ต้องเป็นการฮิวคำหนี แล้วก็ตาย2ตัว3ตัว ตายเรื่อยๆ
เอ้ยมาดิครับ
แล้วก็ประตูได้เปิดออกแล้ว
มาดิครับ ก็จิตชัวร์
ไปด่านต่อไปเลยครับ
โอ้ โห อะดูผมเล่นก็ได้เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยชุบชีวิต ชุบชีวิต
โอ้
เฮ้ย แปลไม่ทันด้วย อุ้ยอุ้ย
รอบนี้ไงเป็นนินจา ผิดจ้ะ
อุ้ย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 อะเฮืออะเฮือหลบหลบหลบ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 จัดเฮ้ยตอนนี้ตีแรง โมกโมกโมกเออเฮือโมกโมกโยนเกม
เอา
โมกโยนเกม
โอ้โห
โมกโยนเกม
ตายแล้วตาย
ตบเออเฮ้ยชิบหลบหลบหลบกระโดดหลบแบบดิจิตอล เอาหนึ่งที มาเกิดใหม่เกิดใหม่ต้ม ต้ม เออทุกคนครับผมจะต้องหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้
ตอนนี้ก็กระโดดอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้
เอ้ย ต้ม โอ้โอ้ต้ม โอ้โอ้
คือที่จะรอดทำไมนะครับรอบนี้
2,000 years later.
จบเมื่อกี้
ต้ม
ตายตาย
ต้ม
ตายนี่นะครับคือฝีมือของคนที่มีประสบการณ์
ชมขนาดนั้นเลยเหรอ
และบางนัดเกิดไม่ยากกับผมนะครับ
ต้มโอ้โหปาหินผิดทาง
น่าจะอีกนาน
อาชีพอาชีพ
ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่คุณปาร์ตี้
โอ้ยมี
ตอนนี้ก็
ถ้าผมเล่นรหัสเก่าผมน่าจะแบก
หมดแล้วใช่ไหมครับ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ผนังแล้วก็ตัวสุดท้ายครับสุดท้าย เรียบร้อยครับตายแล้ว ผ่านไปแล้วครับด่านที่สำหรับด่านที่สอง
เอา
ผมไม่ได้ทำอะไร
ไม่ชุบชีวิต
เอาแล้วมันชุบชีวิตไม่ได้
โอ้ย ตกใจ
ตาย มาต่อรอบที่สองครับ ทีนี้ มาเยอะกว่าเดิม
โอ้โห โอ้โห ทำไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้
ตัวนี้ RPD แค่นี้เองไม่ชนะรอด เออชิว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 โอ้ชิวมากชิวมากชิวมาก ชิวเวน ชิวเวนเอ้ย ตุมอะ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 ตุมตุมอะตุมแตกสอง ชุบหลบกระโดดหลบกระโดดหลบดิจิตอลปากระโดดหลบกระโดดหลบ
แต่ เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
ไม่ตายตายแล้วมึงตาย
เวลาที่จะจบชีวิตคุณโมกเอ้า
อ้าว
ฮะ
ต่อเลยเหรอ
เอ้า เอ้า
โอเคตอนนี้ก็เป็นไผ่ของคุณตี้บอยนะครับไม่ต้องลุยเดี่ยว
ไม่มีปืนแล้วเหรอ ถึงเวลา
คุณบ๊อบบี้เขาจะสามารถรอดไปได้หรือไม่นะครับ
ไม่น่าเหลืออุ้ยอุ้ย
กดไม่ติดกดไม่ติดอาชิบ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 ไปไปโอ้โอ้
โอ้
โอ้โห โอ้โห
เอาก็มาที่นี่มันระเบิดไม่ใช่เหรอครับ
อุ้ย ไม่มีระเบิด
ตายครับ
จบเกม
มันผมไม่ได้มาทำอะไรเลยแล้วก็ตายจากไป
โอ้ โอ้โห โอ้วันนี้ภารกิจเรา fail อะโมก
ถือว่าไป
วันนี้ภารกิจ fail
ได้
โอ้ย
คนฆ่า
MVP เลยอะครับ
โอ้โห
กลับไปที่ห้องกลับไปที่ห้อง
คิวสูง
เอา ผมหลุดออกมาครับ
โอเคครับ
ผมหลุดออกมา
แล้วก็นั่นนะครับคุณปาร์ตี้ก็ได้46 kill ครับแต่ผมไม่ได้สัก
นะครับ โอ้
kill เลย
อ่ะ
ปาไม่โดนสักตัวเลย
อ่ะ คิดว่าคงมีแค่นี้ใช่ไหม
โอเคครับ ก็
ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด
แล้วก็กด
subscribe
sub เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เพื่อที่จะไม่พลาด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
พวกเรา
โอเคนะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับแล้วก็
บาย
เดี๋ยว ถ้ารอบหน้าผมจะ
มีอะไรอีก
กลับมาเล่นให้ดีกว่าเดิมครับ
ฝึก
ให้มัน
เล่นให้ดีกว่าเดิม
ให้ได้สักอย่างน้อยหนึ่งคิว
เออฝึกเลย ต้องฝึก
มาดูรอบต่อไปครับรอบต่อไป
ต้องฝึกอย่างน้อยให้ได้สักหนึ่งคิว
สักหนึ่งคิวบ้าง
เออ
โอเค ลาครับ
โอเค
บาย
โอเค ลาก่อน บ๊ายบาย
บาย